สวัสดีจ้า วันนี้แม่ก็ไปรับรางวัลแม่ดีเด่นนะจ๊ะ เป็น รางวัลแรกของอีแม่นะจ๊ะ วันนี้แม่ก็จะพามาทำกระดูกอ่อน ผัดพริกแกงกระดูกอ่อนใส่สะตอเนาะ แซ่บๆกันเลยจ้า อันนี้แม่ก็ซื้อกระดูกอ่อนมาครึ่งกิโลนะจ๊ะ เราก็จะมาทำการหั่นชิ้นก่อนนะคะ แม่จะไม่หั่นหนามากเนาะ เดี๋ยวเราจะต้อง ตุ๋นนานเนาะ เราก็มาทำความสะอาดก่อนเลยจ้า วันนี้ใครพาแม่ไปทานข้าวกันมั่งจ้า พาแม่ไปทำอะไรกันมั่งเอ่ย ส่วนแม่ไม่มีแม่แล้วนะจ๊ะ แม่อยู่บนสวรรค์เด้อ อันนี้แม่ก็มาทำการหั่นชิ้นนะคะ กระดูกอ่อนเนาะ แม่ก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขนะคะ ชีวิตอะไร ชีวิตเราก็ไม่ต้องการอะไรมากเนาะ ได้เห็นลูกมี ได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกก็ เป็นที่ภาคภูมิใจของแม่เนาะ เป็นคนดีของสังคมนะคะ บ้านแม่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนกลางวันเราก็ไป ทานข้าวกันจ้ะ เราก็กินไอติม นิดหน่อยคนละอันแล้วเราก็กลับบ้านแล้วนี่เป็นมื้อเย็นนะคะ อันนี้แม่ก็หั่นกระดูกเสร็จแล้วเนาะแม่ก็จะเอา กระดูกหมูกับกะทิมาเคี่ยวก่อนเนาะ แม่ก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะจ๊ะอย่าเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไป ให้พอประมาณเคี่ยวได้นะคะ ใส่ไปก่อนเคี่ยวให้กระดูกหมูเปื่อยนะคะ ช่วงนี้แม่ก็จะหายไปเป็นพักๆนะคะ เสร็จแล้วพอกระดูกหมูเปื่อยแล้วเนาะแม่ก็จะใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปแล้วก็เติมด้วยกะปินะจ๊ะ เราก็จะผัดไปแบบนี้เลย พริกแกงแม่ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วเราก็เติมกะทิลงไปนะคะ เติมกะทิลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ผัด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 แล้วเดี๋ยวเราจะ มาปรุงรสชาติกันเลยจ้า อ่ะแม่เติมน้ำไปอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะ เดี๋ยวแม่จะเคี่ยวอีกประมาณ5 นาทีนะจ๊ะแม่ดูกระดูกแล้วแบบ เดี๋ยวพ่อบ้านเคี้ยวไม่ได้นะจ๊ะ แล้วแม่ก็ปรุงรสชาติเลยจ้าใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะแล้วก็รสดีนะคะ น้ำปลานิดนึงจ้า แม่ชิมรสชาติแล้วมันจืดไปนิดนึงเนาะแม่ก็เลยใส่น้ำปลาจ้ะแล้วก็ใส่พริกลูกโดดนะจ๊ะแล้วก็ใส่สตอตามลงไปเลยจ้า แล้วก็ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะแม่ชอบใส่เยอะๆนะคะใบมะกรูด บางทีแม่ก็กินไปด้วยนะใบมะกรูดมันหอมดีจ้ะ เป็นคนชอบกินใบมะกรูดในแกงนะคะ เนี่ยหันไปเจอใบมะกรูดอีกก็มาฉีกใส่อีก เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงใต้กระดูกอ่อนใส่สตอนะคะ สูตรอีแม่นะจ๊ะง่ายๆทำง่ายๆกินง่ายๆจ้าเสร็จแล้วนะไปทานข้าวด้วยกันจ้า สวัสดีวันแม่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ